เรียนท่านเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ท่านรองเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ท่านผู้ช่วยเลขาธิการ ท่านผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา แล้วก็ผู้เข้าร่วมประชุมทุกท่านนะครับ สำหรับ เรื่องมาตรการการแก้ปัญหาค่าสาธารณูปโภค ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาและของโรงเรียนนะครับ ซึ่ง จากหลายๆปีที่ผ่านมานะครับ ผมขอเรียนให้ที่ประชุมได้รับทราบว่า ทุกปีที่ผ่านมาเนี่ยเราจะมีหนี้ค้างชำระค่าสาธารณูปโภค ในช่วงหลังสิ้นปีงบประมาณแล้ว ทุกปีฮะตรงนี้ก็เลยจะนำเรียนท่านว่าในส่วนนี้เนี่ย สำหรับปีที่ผ่านมานะครับในไตรมาสที่4ของปี64ที่ผ่านมาเนี่ยครับ เรามีหนี้ค้างชำระค่าสาธารณูปโภคเนี่ยครับที่ยังไม่ได้จ่ายเมื่อสิ้นปีงบประมาณไปแล้วเนี่ยครับ ข้อมูลณวันที่8พฤศจิกายน2564นะครับ ในส่วนของเขตพื้นที่เนี่ยครับ มีค่าใช้จ่ายทั้งสิ้น 55,229,000 เศษนะครับตรงนี้ แล้วมีการจ่ายไปทั้งสิ้นนะครับประมาณ53ล้านเศษนะครับมีหนี้ยังมีหนี้ค้างอยู่ณวันที่8พฤศจิกายนนะครับ 2,182,000 เศษนะครับในส่วนของโรงเรียนเนี่ยครับเรามีค่าใช้จ่ายในณส่วนณ ไตรมาสที่4นะครับ782,990,000 เศษนะครับมีการชำระไปแล้วเนี่ยครับ717,828,000 เศษ ยังมีหนี้ค้างที่ยังไม่มีการชำระนะครับ65,162,000 เศษซึ่งตรงนี้นะครับเป็นข้อมูลที่ผมเรียนให้ทราบว่าเป็นข้อมูลณวันที่8พฤศจิกายน2564นะครับซึ่งถ้าเป็นรายละเอียดรายโรงเนี่ยท่านสามารถที่จะไปสแกน QR Code ได้ตรงนั้นจะเห็นว่าใน QR Code ของไตรมาสที่4/64เนี่ยก็จะมีโรงเรียนรายชื่อโรงเรียนต่างๆที่มีหนี้ค้างชำระด้วย ตรงนี้ก็และอีกส่วนหนึ่งก็ เป็นไตรมาสที่1ของปี65ซึ่งเริ่มเดือนตุลาปีตุลาเป็นต้นมาเนี่ย ก็จะเป็นอีกส่วนหนึ่งซึ่งท่านสามารถสแกน QR Code ได้ ซึ่งในส่วนนี้นะครับผมขอเรียนให้ท่านทราบว่า ขอเฟรมต่อไปครับ ในส่วนนี้ท่านผมเรียนให้ท่านทราบว่า ในท่านหลายท่านอาจจะลืมไปว่า ในที่ผ่านๆมาเนี่ยเรามีมติคณะรัฐมนตรีเนี่ยซึ่งกำกับดูแลในเรื่องของค่าสาธารณูปโภคเนี่ยครับซึ่งทุกหน่วยทุกส่วนราชการทุกหน่วยงานรัฐกิจต่างๆเนี่ย ต้องดำเนินการ อย่างมติคณะรัฐมนตรี อันดับที่2นะเมื่อตามหนังสือของสำนักเลขาธิการคณะรัฐมนตรีด่วนที่สุดที่นร 0505/ว523เนี่ยครับตรงนี้เนี่ย เป็นมติครม.เมื่อวันที่ 17 ธันวาคมปี 62 อันนี้ก็เป็นส่วนที่ มีการมติเนี่ยมีการกำกับกำชับให้ส่วนราชการนะครับรัฐวิสาหกิจหน่วยงานอื่นๆของรัฐเนี่ย ต้องดำเนินการ มีการใช้สาธารณูปโภคต่างๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งน้ำประปาแล้วก็เรื่องของไฟฟ้าเนี่ยอย่างประหยัดเท่าที่จำเป็น เพื่อให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุดและลดภาระของงบประมาณในภาพรวมของประเทศอันนี้ก็เป็นมติที่ออกมาล่าสุดนะครับส่วนมติที่เป็นเรื่องของมาตรการเนี่ยครับ ก็เป็นหนังสือของสำนักเลขาธิการคณะรัฐมนตรีด่วนที่สุดที่นล 0505/ว 275นะครับ อันนี้ลงวันที่ 7 มิถุนายน 2560เนี่ย อันนี้เนี่ยเป็นมติของที่ประชุมคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ 6 มิถุนายน 2560 ซึ่งตรงนี้นะครับจะเป็นมาตรการที่ทางสำนักงบประมาณนะครับ ได้เสนอ ทางคณะรัฐมนตรีเพื่อ ให้เป็นแนวทางของส่วนราชการ แล้วก็รัฐวิสาหกิจและหน่วยงานอื่นๆในกำกับของรัฐเนี่ยได้ดำเนินการซึ่งสาระสำคัญของมติเมื่อ 6 มิถุนายนก็คือว่า กำหนดว่าตั้งแต่ปีงบประมาณ 2560 เป็นต้นไปเนี่ย ให้ส่วนราชการและรัฐวิสาหกิจแล้วก็หน่วยงานอื่นของรัฐเนี่ยครับ ต้องชำระหนี้ค่าชำระค่าสาธารณูปโภคให้แล้วเสร็จภายในปีงบประมาณนั้นๆอย่างเคร่งครัดอันนี้ก็เป็นสิ่งแรกนะครับมีการกำกับไว้ซึ่งหลายท่านอาจจะลืมไปแล้วว่า มีมติครม.นี้เมื่อวัน 6 มิถุนายนปี 60 นะครับ แต่ก็มีข้อยกเว้นว่าถ้าหากไม่สามารถชำระได้เนี่ย ในปีนั้นๆได้เนี่ย ส่วนราชการรัฐวิสาหกิจและหน่วยงานอื่นเนี่ยก็สามารถที่จะกันเงินงบประมาณ ประจำปีนั้นๆเนี่ยไว้เบิกเหลื่อมปีเพื่อชำระหนี้สาธารณูปโภคได้เนี่ยในอีก3 เดือนหลังจากนั้น หลังที่มีงบประมาณไปแล้ว แล้วก็ต้องดำเนินการชำระหนี้ให้เสร็จภายในเวลาคือ3 เดือนหลังจากนั้น อีกข้อหนึ่งเนี่ยที่มีการกำกับไว้ก็คือ กำหนดให้นะครับส่วนราชการนะครับรัฐวิสาหกิจและหน่วยงานเนี่ย รีบดำเนินการชำระหนี้ค่าสาธารณูปโภค ให้แก่รัฐวิสาหกิจผู้ขายบริการนะครับ ภายใน15 วันนับแต่วันได้รับใบแจ้งหนี้จากรัฐวิสาหกิจนั้นๆอันนี้ก็เป็นส่วนที่มีการกำกับไปนะครับก็2ส่วนว่า1ก็คือที่ผมเรียนว่า1ก็คือท่านต้องชำระหนี้ค่าสาธารณูปโภคภายในปีงบประมาณนั้นๆให้เสร็จสิ้น2ก็คือเมื่อได้รับใบแจ้งหนี้เนี่ยต้องดำเนินการให้เสร็จให้ดำเนินการไปชำระได้ภายใน15 วันหลังจากรับใบแจ้งหนี้ ครับอีกส่วนหนึ่งเนี่ยสพฐเองนะครับก็มีหนังสือ สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานด่วนที่สุดที่สท0406/ว551นะครับลงที่22 กุมภาพันธ์ 2564เนี่ย ก็มีการมีหนังสือแจ้งไปว่า ให้สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาทุกเขตนะครับ กำชับสถานศึกษาในกำกับของเขตพื้นที่นะครับ ดำเนินการตามมติที่มีทั้งสองครั้งนะครับทั้งมติเมื่อ 6 มิถุนายนปี 60 และก็มติของรัฐมนตรีที่ 17 ธันวาคมปี 62 อันเนี้ยขอให้ เขตพื้นที่การศึกษานะครับกำชับให้โรงเรียนสถานศึกษาในกำกับของท่านเนี่ยดำเนินการ อย่างเคร่งครัดโดยกรณีมีหนี้ค้างชำระค่าสาธารณูปโภคหลายเดือนเนี่ยก็ให้ต้องให้วางแผนเพื่อให้การใช้จ่ายงบประมาณโดยการชำระหนี้ค้างชำระเนี่ยเป็นไปก่อนเป็นอันดับแรก อันนี้ก็เป็นส่วนที่มีการหนังสือแจ้งทั้ง3ฉบับนะครับ สำหรับในส่วนของเขตพื้นที่เองนะครับในหนี้ที่ท่านยังค้างอยู่เนี่ยท่านก็สามารถที่จะนำเงินบริหารสำนักงานที่เรามีการจัดสรรไปแล้ว2รอบนะครับรอบแรกก็2ล้านบาทและรอบที่มาล่าสุดนะครับก็มีการ จัดสรรไปอีก1,500,000 บาทก็เป็น3.5 ล้านเนี่ยตรงนี้ เมื่อท่านมีหนี้ค้างอยู่เนี่ยท่านคงจะต้องนำตรงนี้เพื่อไป จ่ายค่าสาธารณูปโภค ให้ที่ยังค้างอยู่กับรัฐวิสาหกิจเนี่ยให้แล้วเสร็จโดยด่วนนะครับตรงนี้ครับและสำหรับโรงเรียนเองเนี่ยครับ ท่านก็ต้องทำแผนต้องกำชับให้ทำแผนเพื่อ ใช้เงินอุดหนุนนะครับโดยนำส่วนหนึ่งเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งเพื่อมาใช้เป็นค่าสาธารณูปโภค ของโรงเรียนเองซึ่งตรงนี้เนี่ยในส่วนของเงินอุดหนุน5รายการครั้ง ในเทอม1ของปี65เนี่ยในส่วน 70% เนี่ยเราก็ได้มีการจัดสรรไปแล้วบางส่วนดังนั้นก็โรงเรียนเองก็ต้องทำแผนเพื่อจะรองรับตรงนี้ด้วยอันนี้ก็ฝากทางเขตพื้นที่นะครับว่าตรงนี้ก็เป็นส่วนที่ฝากไว้นะครับว่าขอให้ทางท่านเนี่ยกำชับสถานศึกษาในสังกัดของท่านเนี่ยได้ดำเนินการให้เป็นไปตามมติคณะรัฐมนตรีเมื่อ 6 มิถุนายน 60 แล้วก็ในส่วนของมติคณะรัฐมนตรีวัน 17 ธันวาคม 62 ครับจึงขอนำเรียนเพื่อที่ประชุมรับทราบครับท่านขอบพระคุณครับ